แล้วไปไหว้อะไรนะ พ่อปู่อือลือ บึงโขงหลง คิดว่าน่าจะเป็นเกาะข้างหน้าใช่ไหม เกาะนู้น ช่วงนี้ครับ น้ำท่วม ก็ต้องมากันสภาพอย่างนี้ครับ ใส่รองเท้าบูท
น้ำมันเติมตะเกียงให้ปู่ข้างในตรงนี้นะครับ
ครับ น้ำมันตะเกียงคนละ 30 ใช่ไหมครับ
ขวดละ น้ำมันตะเกียงขวดละ 20 บาท
อ๋อ แล้วค่าเข้าคนละอย่าง
คนละอย่าง
อ๋อ อ๋อ แล้วค่าเข้าจ่ายที่ไหน ทางนู้น
เข้าด้านหน้าครับ
ดูชื่อก่อนนะ นายถุงปุ๋ย โอ้โห นี่น้ำท่วมนะ ดู
นั่งไปเรื่อยๆ บันไดลงไปแล้วครับ เลยครับ เลย แล้วก็ลงไปที่ดินเลยทีนี้ ตั้งขึ้นไปข้างหน้านะครับ ที่โตเลยครับ
เอาไป ถุงปุ๋ย ตาเรามั่ง มันดินแล้ว อุ้ย
ระวังครับ คุณระวังนะคุณ
ข้างหน้าครับผม ข้างหน้าเลย
ฟังพี่ ลัดไปนี่ก็ได้มั้ง ว่าปกติก็เป็นดินเรียบๆ แม่นบ่ครับ อ๋อ เป็นทราย
เป็นพื้นดินทรายครับ
ธูปเพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้มาผมเกินมัน ครั้งแรก
ครั้งแรก
มาเฮ็ดงาน
กำไรมาไปใส่กัน
นี่บ่ครับ แม่นครับ กำไรของหลวงปู่ศิลาครับ
นึกว่าของหลวงปู่มหาตูม
บ่ บ่ครับ อ๋อ นี่ของเจ้าบ่
แม่น อันนี้เป็นของอาจารย์ อันหลวงปู่ได้ยิน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆัง นะมามิ กล่าวตามผมเด้อครับ พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เอหิสังฆัง
เอหิสังฆัง
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
สุปันนานัง
สุปันนานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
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 อะหังวันทา
อะหังวันทา
อือลือ
อือลือ
นาคราชราชา
นาคราชราชา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตตัง
คันธปริตตัง
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
วาจาจิตตัง
อะหังวันทา
อะหังวันทา
แม่ย่า
แม่ย่า
แก้วกัลยาเทวี
แก้วกัลยาเทวี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตตัง
คันธปริตตัง
นะติตัง
ตัง
พยามะ
พยามะ
นาคะ
นาคะ
อทินังนาคา
อทินังนาคะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ยะมะ
ยามะ
ยะมะ
ยะมะ
สาธุ
สาธุ
และพี่ก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ปัจจุบันครับผม ขอพรในหนึ่งข้อหนึ่งประการครับ ร้อน อธิษฐานไปนำเด้อครับผม
เรียบร้อย
เออ ตัวนี้เป็นเกาะ ผมคุยก็ได้บุญไปเต็มๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
<laughs> ตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เกาะ ที่มาไหว้หลวงปู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นเกาะที่เป็นพื้นดินนะครับ ที่เกาะที่ สามารถเชื่อมต่อกับพื้นดินได้จะเป็นของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ เขาน่าจะมีศูนย์มีอะไรอยู่ตรงนู้น เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เดินทางกลับครับผม